มีนะคะ วันนี้เราจะมาติวในหัวข้อของเครื่องกรองน้ำคิดว่า กิ๊กก็ต้องเคยเห็นผ่านตามาแล้วแหละ เพราะว่ามันเพิ่งออกเนาะแต่ก็ตัวนี้เป็นตัวที่เขาเรียกว่า สร้างโอกาสในการที่จะขยายธุรกิจได้เยอะ เพราะว่ามันเป็นนวัตกรรมใหม่ของโลกเลย แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรารู้ เราพอแบบใครรู้ว่าแบบอุ้ยเราทำธุรกิจในเมด้วยเนี่ยเราเคยเห็นโฆษณาเครื่องกรองน้ำดีในทีวีอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถมาปรึกษาเราได้ เราจะได้ให้ข้อมูลที่ถูกต้องได้เนาะเดี๋ยวนี้ผมจะ share screen แล้วก็แชร์ง่ายๆ ก็ตามสไลด์เลย เวลากิ๊กอธิบายใครก็จำจากสไลด์ตรงนี้ก็ได้เนาะ หน้าจอขึ้นไหม
ขึ้นแล้ว
โอเค อ่ะ ก็น้ำดื่มสะอาดปลอดภัยเริ่มที่ eSpring เนาะ อันนี้คือหน้าตาของเครื่องกรองน้ำใหม่ของเรา มันจะหน้าตาเหมือนแบบ ตู้เย็นเล็กๆอ่ะ ใช่ไหม แต่มันไม่ได้ไซส์ขนาดตู้เย็นนะ มันจิ๋วมาก
อืม
แบบสาวตัวน้อยๆยกได้อ่ะ อันนี้ก็คือจุดเริ่มน้ำอ่ะ ก็คือจุดเริ่มต้นของทุกๆอย่าง น้ำที่สะอาดแล้วก็ปลอดภัยเนี่ยเป็นพื้นฐานของชีวิตครอบครัว community ก็ว่าไป และทีเนี้ยน้ำมาสำคัญกับร่างกายเรายังไงเนอะเพราะน้ำเนี่ยจำเป็นสำหรับการดำรงชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องป้องกันภาวะสมองขาดน้ำข้อต่อนะภายในน้ำหล่อลื่นภายในข้อต่อ เพราะว่าจริงๆแล้วน้ำในร่างกายเราอะมีเปอร์เซ็นต์กว่า 60-70% ระหว่างกล้ามเนื้อกับน้ำอะไรเยอะกว่า
น้
เราดูนะน้ำอ่ะ60% อ่ะได้ประมาณคือถ้าเอาออกมาได้ประมาณ5 ลิตรอ่ะพวกน้ำอยู่ในเลือดเราอะไรเงี้ยมันก็เยอะนะ แล้วทีเนี้ย ตัวน้ำเนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของกระบวนการเผาผลาญของร่างกายด้วยเนาะก็คือแบบเหมือนลำเลียงอาหารลำเลียงเอาออกซิเจนเข้าสู่เซลล์อะไรเงี้ยแล้วก็เผาผลาญ burn พลังงาน แล้วก็ช่วยลดน้ำหนักด้วย เพราะว่าเวลา IF เนี่ยเราก็กินน้ำเข้าไปมันช่วยลดความอยากอาหารตามธรรมชาตินะแล้วก็ช่วยปรับสมดุลเรื่องอารมณ์ แล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยลดเลือนริ้วรอย หรือว่าต่อต้านริ้วรอยได้ด้วย เพราะว่าถ้าเกิดว่าเซลล์เต่งตึงปุ๊บผิวเราก็จะสวยนะ แล้วก็ช่วยกระตุ้นการย่อยอาหารให้การย่อยอาหารที่เป็นไปอย่างปกตินะจ๊ะ แต่ทีนี้เนี่ยปัญหาที่เราเจอก็คือสิ่งปนเปื้อนที่พบบ่อยในน้ำคือมันไม่ได้มีแค่คลอรีนแล้วแหละนะตอนเนี้ย
ำอืม
มีทั้งสารตะกั่ว สารปรอท ฝุ่นผงตะกอนสารกำจัดศัตรูพืช พวกแบบทำสวนอะไรอย่างงี้ใช่ปะอย่างไม่แน่ใจว่าหลังบ้านกิ๊กอะยังเป็นสวนอยู่ไหม
หลังบ้านเขาเหรอ นี่หรือว่าที่บ้าน
นี่ที่นี่ที่เชียงใหม่
อ๋อถ้าที่นี่ไม่มีละ ไม่เป็น
แต่ที่บ้านอุตรดิตถ์มีไหม
ที่บ้าน ไม่เป็นนะ เอ้ยเป็นดิมี
มาแล้วเราคิดดูที่บ้านเราอะถ้าเกิดว่าเจาะตัวน้ำบาดาลขึ้นมาใช้อะคิดดูว่าสารกำจัดศัตรูพืชสารเคมีที่เขาใช้กับเทือกโซนไร่นามันจะซึมลงดินปะ มันก็ซึมนะมันก็เข้ามาในน้ำเราไง
อืม
เนี่ยเอาบ้วนปากเอาดื่มบ้างอะไรเงี้ยเอามาใช้กับอาหารอย่างเงี้ย ก็เนี่ยสารพวกนี้ก็จะเข้าไปด้วยแล้วก็สาร PFOA แล้วก็ PFOS ก็เป็นสารตกค้างที่มาจากสารเคมี ที่สามารถตกค้างในร่างกายของเราได้แล้วพวกเชื้อไวรัสไมโครพลาสติกแล้วก็ยาบางชนิดรวมไปถึงคลอรีนก็กินไม่ได้นะ <laughs> ที่เขาเติมลงไปในน้ำประปามันกินไม่ได้ในระยะยาวมันก็สะสมพวกซีส
อืม
แบคทีเรีย แล้วก็พวกสารไม่พึงประสงค์ที่เกิดจากสารฆ่าเชื้อ นะ เยอะมากคือเนี่ยจากแหล่งน้ำสู่ก๊อกน้ำดื่ม นี่ยังไม่ได้ดูเลยว่าแหล่งน้ำน่ะน่ากลัวขนาดไหนดู
<laughs>
ท่อน้ำก่อน อีฉันก็คือได้รับเหล็กเต็มๆ นะเหล็กสูง
อืม
ผสมสนิมมาด้วย ก็จะมีเมื่อกี้ก็คือเจอการปนเปื้อนของน้ำใต้ดิน แล้วก็โครงสร้างพื้นฐานของระบบน้ำที่ใช้มานานเก่าค่ำคือไม่มีการ maintenance การบำรุงรักษาโครงสร้างพื้นฐานที่มีประสิทธิภาพหรือว่าแม้กระทั่งสารปนเปื้อนที่เราไม่รู้จักอ่ะเราจะเห็นข่าวตลอดอุ้ยแคดเมียม ตรวจเจอกากแคดเมียมอะไรเงี้ยโรงงานระเบิด สารอันนั้นปล่อยออกมาอะไรเงี้ยแต่คือกว่าจะรู้ข่าวคืออาจจะกินน้ำนั้นไปแล้ว
อืม
นะแล้วก็โอกาสในทีเนี้ยโอกาสทางการตลาดของเราเนี่ยแอมเวย์เนาะเขาคาดการณ์ไว้ว่ามูลค่าของตลาดเครื่องกรองน้ำภายในครัวเรือนทั่วโลกเนี่ยอาจจะสูงถึง 2.1 ล้านล้านบาทอันนี้ไม่ได้พิมพ์ซ้ำนะจ๊ะ 2.1 ล้านล้านบาทรวมประมาณ 6,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ คิดดูเพราะว่าคนตระหนักเรื่องไมโครพลาสติกแล้วก็สารเคมีมากๆแต่ถ้าเกิดว่าเราจะทำการตลาดเนี่ยกีก็ต้องทำกับแบรนด์ที่เป็น
อืม
number one เท่านั้น <laughs> ไม่ต้องแข่งกับใครชั้นที่หนึ่งนะจ๊ะอ่ะ อันนี้ก็คือหน้าตาวิวัฒนาการของเครื่องกรองน้ำของเรากี้เกิดทันรุ่นไหน
ที่เห็นเลยปัจจุบันเลยค่ะ2,500
2005เนาะคือเธอใหม่กิ้งเลยอ่ะ
ไหวจริง
เนี่ย ใช่ไหม เดี๋ยวก็อาจจะทันได้ใช้เลยก็คือเครื่องตัวนี้เลยนะแล้วก็
อืม
กว่า40ปีคือeSpring มาเกิดมา40ปีแล้ว <laughs> เป็นผู้นำเรื่องวิทยาศาสตร์แล้วก็นวัตกรรมเครื่องกรองน้ำเนาะรูปลักษณ์ที่ล้ำสมัยในยุคนั้นแล้วก็ประสิทธิภาพสูงสุดคำนึงถึงผู้บริโภคเป็นหลัก มันก็เลยงงไงว่าแบบเฮ้ยทำไมเครื่องกรองน้ำมันแพงขนาดนี้ราคา 30,000 กว่า 40,000 เป็นไปได้ยังไงเพราะเขาคำนึงถึงประสิทธิภาพมากกว่าราคา วิจัยมาก่อนทำมาก่อน ต้นทุนเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยคิดราคาเทคโนโลยียั่งยืนไม่ได้ใช้แบบเหมือน iPhone อย่างเงี้ย ก็ออกซีรีส์ใหม่
อืม
ปีละหนึ่งรุ่นถูกไหม ถ้าเครื่องกรองน้ำ
อืม
eSpring ออกซีรีส์ใหม่ ปีละรุ่นอย่างเงี้ย เอ้าตายห่าแล้วกูปีนี้กูจะซื้อดีไหมเนี่ย ถูกไหม แต่ eSpring คือแบบใช้ยาวไง
อืม
ดูน้องเขาอวบอะตั้งแต่ปี 2005 จนถึง 2024อะ โห มันก็20 ปีแล้วไหม
อืม
ก็นานนะใน20 ปียังไม่พังเนี่ยนี่คือสิ่งที่งง <laughs> เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีมันยั่งยืน แล้วก็ทุกอย่างผ่านการทดสอบ การตรวจสอบ การรับรองมาตรฐานจากองค์กรอิสระเนาะไม่ใช่แค่เราตรวจสอบตัวเอง แล้วก็เทคโนโลยีที่ล้ำสมัย
อืม
อันนี้ก็คืออธิบายแทนนักวิทยาศาสตร์นะคะ อธิบายง่ายๆ เทคโนโลยีล้ำสมัยก็คือ อันนี้คือชุดกรอง ชุดไส้กรองคาร์บอน E3 ภาษาเทคโนโลยี UVC LED เพื่อให้ได้น้ำดื่มที่สะอาดปลอดภัยแล้วก็รสชาติดีดีต่อสุขภาพ ไอ้ตัวเนี้ยคือไอ้ชุดไส้กรอง E3 เขาเรียกว่า E3 เพราะมันมี3ชั้น ส่วนอันนี้ UVC LED ฝั่งสีฟ้าคือตัวนี้ คือชุดไส้กรอง ET เนี่ย มันดีตรงที่ว่าประสิทธิภาพการกรองสิ่งเจือปน
ไม่
สิ่งปนเปื้อน
กูก็ว่าจะ
สิ่งปนเปื้อนเนี่ยประมาณ170ชนิด ซึ่งประกอบไปด้วยกรองสิ่งปนเปื้อนที่ส่งผลต่อสุขภาพเนี่ย1ถึง145ชนิด แล้วก็พวกแบบมันจะเป็นพวกไมโครพลาสติกPFOA PFOS สาร123 TCP อะไรเงี้ย ก็คืออันนี้คือชื่อทาง วิทยาศาสตร์อาจจะไม่ได้เข้าใจขนาดนั้น แต่คืออันตราย จบ
<laughs>
ยาบางชนิดอย่างเช่น ตะกั่ว ปรอท ซึ่งไม่ควรจะรับประทานเข้าไป สารอินทรีย์ระเหย สารกำจัดศัตรูพืช สารกำจัดวัชพืช แล้วก็สารปนเปื้อนอีกอื่นๆ แล้วก็แต่ยังคงแร่ธาตุในน้ำดื่มที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ได้แก่แคลเซียม แล้วก็แมกนีเซียม เคยได้ยินเรื่องน้ำด่างป่ะ
เคย
จริงๆแล้วก็มีคนถามนะ นักธุรกิจ แอมเวย์ เขาก็ถามในห้องว่าทำไมนักวิทยาศาสตร์ถึงไม่ทำเป็นน้ำด่างออกมา เขาบอกว่า
อืม
คนน่ะกินน้ำ ค่า pH เท่านี้ตั้งแต่สมัยอยู่ในถ้ำ จนถึงทุกวันเนี้ย ถ้าเกิดว่าน้ำค่า pH เท่านี้มันไม่เหมาะกับร่างกายเราอะ เราก็คงแบบ กินแล้วแบบซีมองเท่งไว้ตั้งแต่สมัยนู้นแล้ว นั่นหมายความว่าน้ำค่า pH ที่ดีแล้วก็เหมาะสมที่สุดสำหรับร่างกายเราก็คือค่า pH ของน้ำตามธรรมชาตินี่แหละ ถึงแม้ว่าจะกินเข้าไปเป็นด่างอะไรยังไงนะ เข้าไปในร่างกายสุดท้ายไง ร่างกายจะปรับให้เป็นค่า pH ที่ตรงกับร่างกายของเราเอง เพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องกินน้ำด่างนะ ค่า pH ปกติก็ถือว่าโอเคแล้วนะ แล้วก็ การกรองเนี่ยเขาจะกรองพวกสารที่มีฤทธิ์ทางยาอะไรเงี้ยรุ่นเก่าก็จะกรองได้9ตัวแต่รุ่นใหม่ก็กรองได้19ตัว ซึ่งอันเนี้ยพวกสารที่แบบทางยามันจะมาจากพวกโรงงานเว้ยมันไม่ใช่ ว่าแบบเรากินยาไม่หมดแล้วเราทิ้งลงแม่น้ำมากินไหม
อืม
แต่ว่าแบบมันมาจากโรงงานการผลิตยาถึงแม้ว่าเขาจะบำบัดน้ำแล้วก็ตาม สุดท้ายแล้วมันก็จะยังหลงเหลืออยู่ แล้วก็อันเนี้ยคือเทคโนโลยีไส้กรองคาร์บอน E3 นะประสิทธิภาพสูงสุด3ชั้น ก็จะมีกรองหยาบ pre-filter ก็คือจะกรองพวกอันนี้จะกรองพวกแบบว่ากรองอนุภาคแล้วก็ตะกอนขนาดใหญ่ นะช่วยชุดไส้กรองคาร์บอน E3 เนี่ยสามารถกรองน้ำได้ถึง 5,000 ลิตร ก็คือกรองได้ประมาณ1ปี 5,000 ลิตรเนี่ยที่คนกินได้ที่สังเกต มันก็จะเป็นแบบเหมือนแบบมันเป็นไขว้ๆอ่ะ เหมือนเป็นวัสดุที่ไม่ได้ผ่านการถักทอแต่ว่ามันเป็นเส้นใยไขว้ๆแบบนี้มันทำให้สามารถดักจับพวกแบบละอองสิ่งปนเปื้อนต่างๆได้
อืม
แล้วก็อันนี้ชั้นที่2ก็จะเป็นกรองละเอียด กรองละเอียดก็คือมันจะเป็น Defense Guard ก็คือผลิตจากเยื่อเมมเบรน ที่แบบละเอียดมากๆช่วยห่อหุ้มไส้กรองคาร์บอนกัมมันโดยรอบดักจับอนุภาคขนาดเล็กประเภทไมโครพลาสติกแร่ใยหินแล้วก็จุลินทรีย์ที่ก่อโรคที่อยู่ในน้ำแล้วก็ช่วยปรับปรุงความใสของน้ำนี่ก็เป็นไขว้ๆเหมือนกันแต่คือมันเล็กถึงขั้นว่าแบบซูมเข้าไปตรงเนี้ยที่เห็นกลมๆอ่ะมันก็มองไม่เห็นอะไรอยู่ดีอ่ะ ใช่ไหม
อืม
เล็กมากแล้วก็ทำให้น้ำอ่ะใสขึ้นเป็นน้ำที่แบบเป็นสีหรือว่ามีตะกอนมีความขุ่นอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็คือตัวที่แพงที่สุดเหมือนกัน คาร์บอนกัมมัน ผลิตด้วยถ่านกัมมันจากกะลามะพร้าวยึดเกาะกันด้วยโพลิเมอร์แล้วก็มี4กลไกของการกรองก็กรองทั้งเรื่องของการดูดซับดูดซึมดูดซับทางเคมีแล้วก็ดักจับอนุภาคที่เล็กๆอ่ะแล้วก็กรองสิ่งปนเปื้อนมากกว่า170ชนิด อันนี้ก็คือ ก่อนที่จะมาเป็น คาร์บอนกัมมัน เคยได้ยินไอ้ คาร์บอนที่อยู่ในเซเว่นปะ ที่แบบกินแล้วแบบมันสามารถซับสิ่งที่มันทำให้เราท้องเสียแล้วทำให้เราแบบหายท้องเสีย
อืม
แกคิดดูนะ มันมีหน้าที่ซับพวกของที่มันเป็นพิษจริงๆอ่ะ เนี่ยมันแทบจะไม่มีเจ้าไหนที่ทำได้เลยนะเพราะว่าในโลกเนี้ยถ้าเกิดว่าเขาอ่ะเอากะลามะพร้าวมาเผาจนเกิดเป็นคาร์บอนกัมมันแล้วมาอัดเป็นแท่งแบบเนี้ยจริงๆแล้วน้ำมันจะผ่านไม่ได้เลยเพราะว่ามันตัน
อืม
แต่นี่คือนวัตกรรมของเราที่เราสามารถทำได้เนี่ยมันก็อัดมาเป็นคาร์บอนอัดแท่งแบบนี้ใช่ไหมพวกแบบจุลินทรีย์พวกแบบสารอะไรเล็กๆที่มันก็จะมาเกาะตามผลึกเนี่ยร่องเล็กๆพวกเนี้ยยุกยิกยุกยิกเล็กๆเนี่ย
อืม อืม
เนี่ยเราจะติดแถวนี้ดักจับสิ่งปนเปื้อนต่างๆที่มีอนุภาคแบบเล็กที่สุดคราวนี้คือเพิ่มขนาดของการแบบ จับพวกสิ่งแปลกปลอมนะเขาก็เลยต้องมีหน้าตาแบบนี้ อันนี้ก็คือถ้าเกิดว่าสมมติวันหนึ่งกิ๊กเล่นพิเรนซื้อเครื่องกรองน้ำไป มันน่าจะกรองน้ำร้อนได้ว่ะ ต้มน้ำร้อนใส่ ปุ๊บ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 สูบน้ำร้อนเข้าไปในเครื่อง เป็นไงเจ๊งไหม
อืม
คิดว่าเจ๊งไหม
จริง
ไม่เจ๊ง
เอาเหรอ
เชื่อไหม นักวิทยาศาสตร์บอกไม่เจ๊งเพราะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเอาน้ำร้อนเข้าไปกรองอ่ะสิ่งที่อันตรายที่สุดอย่างเดียวก็คือ จะทำให้พวกสารที่มันถูกดักจับในไอ้ไส้กรองกำมันอ่ะคลายออกมา
อืม
พวกสารปนเปื้อนพวกนี้ก็จะคลายออกมาไปกับน้ำเพราะฉะนั้นก็คืออย่าเล่นพิเรนดีกว่า
อ๋อ เออ
แต่สมมติว่าบังเอิญแบบอุ้ยวันนี้บ้านน้ำร้อน100องศาเซลเซียส ไม่รู้อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจริงแต่บังเอิญมันเข้าไปแล้วก็สิ่งที่แก้ไขก็คือก็แค่ ปั๊มน้ำที่อุณหภูมิห้องเข้าไป มันก็สามารถใช้งานได้เหมือนเดิม นะ
อืม
เขาสร้างมาแบบมี solution ไว้เผื่อเรียบร้อย เขาเรียกว่า concept ของเครื่องกรองน้ำของเราก็คือกรองสิ่งที่ไม่ดีออกไป คงคุณค่าของสิ่งที่มีประโยชน์เอาไว้ เพราะว่าeSpring ตัวใหม่เนี่ยยังเก็บแร่ธาตุของน้ำไว้อย่างเช่นแคลเซียมแมกนีเซียมแล้วก็แร่ธาตุเหล่านี้ยังทำให้น้ำเนี่ยมีรสชาติดี น้ำอร่อยอ่ะ แล้วตัวเทคโนโลยี UVC LED ก็คือนักวิทยาศาสตร์ของeSpring เป็นผู้ริเริ่มในการใช้เทคโนโลยีนี้ ก็ตัว UVC LED ก็สำหรับเครื่องกรองน้ำeSpring รุ่นใหม่ตัวนี้แตกต่างกันยังไงเดี๋ยวจะให้ดูเนาะ ก็ตัวนี้สามารถกำจัดเชื้อโรคได้มากถึง 99.99% คือจะเคลมว่าเป็น 100 ก็เกรงใจเขา
<laughs>
เนอะแต่คือ 0.001 เธอ
อืม
ก็เกือบ100แล้วแหละนะแล้วก็กรองพวกซีด ที่มาจากน้ำ 99.99% เยอะที่สุดในโลกแล้วแหละนะไอสเปกตรัมของ UVC เนี่ยมันก็อยู่ค่า rate ประมาณนี้ นะรังสีเอ็กซเรย์ก็จะอยู่ฝั่งนี้รังสีอินฟราเรดอยู่ฝั่งนี้แต่อันนี้คือกึ่งกึ่ง ก็จะเป็นแสงที่แบบมองเห็นไม่ได้อะแต่มันเป็นลำแสงที่เข้มมากคือมันพุ่งตรงไปอย่างเงี้ยคล้ายๆกับเวลาเรายิงลำแสงเลเซอร์อะเคยเล่นเลเซอร์สมัยเด็กไหม มันเป็นแสงตรงๆแบบนั้นอะแต่คิดดูเป็นแท่งใหญ่ขนาดนี้ แล้วยิงแสงตรงอะคิดดูมันต้องแบบ
อืม
เข้มขนาดไหนอะมันถึงสามารถกำจัดจุลินทรีย์ในน้ำได้แต่กำจัดจุลินทรีย์ในนี้มันไม่ได้ไปฆ่านะ แต่มันยับยั้งจุลินทรีย์ด้วยการทำลาย DNA และก็ RNA ไปทำให้ส่วนเนี้ย ส่วน DNA ของมันอะปะออกมาทำให้ไม่สามารถทำงานได้แล้วก็ไม่สามารถขยายพันธุ์ได้ เป็นเทคโนโลยีที่ปราศจากสารเคมีในการกำจัดจุลินทรีย์ เลิศไหม
อืม
แบ่งตัวไม่ได้ขยายพันธุ์ไม่ได้ บง
อืม
ตาย แล้วก็ข้อดีของUVC LED ก็คือสามารถอันนี้คือเทียบกับตัวเก่าด้วยเนาะประหยัดพลังงานขึ้น 25% เมื่อเปิดเครื่องเครื่องจะทำงานทันทีด้วยประสิทธิภาพสูงสุดบูสต์แบบขึ้นมาเลยแล้วก็ถูกออกแบบมาเพื่อมีอายุการใช้งานยาวนานถึง10 ปี 10 ปีค่อยเปลี่ยนนะ ไอตัวหลอด UVC LED อ่ะแล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นเพราะว่าเราไม่ต้องเอาหลอดไฟตรงนี้ไปทิ้ง
อืม
แล้วก็เทคโนโลยีจากอนาคตแห่งเครื่องกรองน้ำคือตอนนี้ก็คือเป็น number one ค่ะเพราะว่ามีแค่แบรนด์เดียวนะที่ใช้นวัตกรรมนี้ แล้วก็ มากกว่า300สิทธิบัตรนะคะผ่านการรับรอง eSpring รุ่นใหม่จำนวน42สิทธิบัตร คือทำอะไรก็ตามอ่ะจดทุกอย่าง
อืม
ตอนนี้คือใบสิทธิบัตรเต็มบ้าน <laughs> อ่ะอันนี้ก็คือห้องทดลองอันนี้คือพวกไส้กรองที่ทำงานอยู่อะคือเขาอัดอัดอัดมันทำงานตลอดเวลาเพื่อให้รู้ว่ามันสามารถทำงานได้กี่ชั่วโมงกี่วัน เขาจะได้เคลมออกมาได้ไส้กรองมีอายุเท่านี้เท่านี้นะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยการทดสอบพอทดสอบทั้งคาร์บอนแล้วก็หลอด UVC แล้วก็ทดสอบความน่าเชื่อถืออย่างเช่นประเมินอายุการใช้งานทดสอบในสภาวะแวดล้อมที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิแบบร้อนเย็นอะไรอย่างเงี้ย ที่เขาบอกอะเนาะว่ามาตรฐานของน้ำดื่มก็คือ NSF ซึ่ง เราเชิญทีมของ NSF คนหนึ่งอะที่เขาเกษียณแล้วอะมาทำงานกับด้วย
อืม
เพราะฉะนั้น เราจะเป๊ะมากว่าทำอะไรยังไงบ้างถึงจะได้มาตรฐานตามที่เขากำหนดเนี่ยเรา NSF อ่ะก็คือเขามากกว่า 85 มาตรฐานระดับประเทศถูกพัฒนาขึ้นมากกว่า 62 ข้อกำหนดที่ถูกเผยแพร่แล้ว ให้บริการแก่ผู้ผลิตเนี่ยทั่วโลกเป็นแสนราย แล้วก็มากกว่า 650,000 ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการรับรองมาตรฐานจาก NSF เป็นองค์กรที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล ก็คือถ้าเกิดว่ามี NSF เนี่ยโป๊ะไว้ที่น้ำดื่มยี่ห้อไหนก็ตามหรือว่าเครื่องกรองน้ำยี่ห้อไหนก็ตาม หมายความว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยจะรักษามาตรฐานที่ได้รับการรับรองจาก NSF
อืมแล้วมันอยู่ตรงไหนตรงตัวเครื่องอ่ะ
จริงๆมันก็แปะอยู่น่าจะหลังตัวเครื่องนะ
อ๋อ
ใช่ น่าจะหลังตัวเครื่องนี่แหละ มันต้องมีแบบปั๊มสกรีนไว้ทุกยี่ห้อเลย ถ้าเกิดว่าใครได้นะ
อืม
เนี่ยได้มาตรฐานเรื่องการลดสิ่งปนเปื้อนที่มีผลทางกายภาพเช่นเรื่องรสชาติกลิ่นความใสของน้ำแล้วก็ลดสิ่งปนเปื้อนที่มีผลต่อสุขภาพเช่นตะกั่วสารอินทรีย์ระเหยแล้วก็ลดปริมาณเชื้อจุลินทรีย์ด้วยแสงอัลตราไวโอเลตแล้วก็ลดสิ่งปนเปื้อนที่เกิดขึ้นใหม่เช่นยาบางชนิดแล้วก็สารกำจัดศัตรูพืชกำจัดวัชพืชอะไรเงี้ยอันนี้คือ NSF รับรองให้เรานะ แล้วก็ Amway เนี่ยเป็นบริษัทแรกที่ได้รับการรับรองเทคโนโลยี UVC LED จาก NSF แล้วก็ ANSI ที่มี 55 ระดับ B ในการลดปริมาณจุลินทรีย์ ก็เนี่ย ระดับโลกนะจ๊ะมาตรฐานต่างๆใดๆสมาคมคุณภาพน้ำดื่มระดับโลก หมวดหมู่เครื่องกรองน้ำคุณภาพสูงสำหรับผู้บริโภค ซึ่งน้ำดื่มเนี่ย
อืม
ที่สะอาดปลอดภัยแล้วก็ให้ประสบการณ์ที่ดี หมายความว่ามันต้อง friendly ง่ายต่อผู้ใช้งานด้วยสามารถเปลี่ยนไส้กรองได้ภายใน2นาทีแกะปึ้ง เสียบใหม่ได้เลยเปลี่ยนแค่ปีละ1ครั้งถ้าเกิดว่าในครอบครัวเนี่ยมีคนสัก6คนที่กินน้ำเก่งมากๆเดี๋ยวจะเปิดคลิปให้ดูว่ามันเปลี่ยนไส้กรองง่ายขนาดไหน
อืม อืม
แล้วเครื่องมือคือไม่มีอะไรเลยอันเก่าก็คือมันจะมีแบบเหมือนอันเล็กๆที่เป็นแบบเหมือนพลั่วที่เอาอันเนี้ย
อืมอืมอืม
จิกไว้แล้วก็ค่อยดึงสายน้ำอ่ะแต่อันนี้คือไม่ต้องทำไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลย ดึงออกมาด้วยมือเปล่าได้เลย
โอ้
แล้วก็อันเนี้ยก็คือeSpring เราอ่ะก็กรองได้ 5,000 ลิตรต่อปี ก็ขวดน้ำก็คิดง่ายๆถ้าเราต้องซื้อน้ำกินอยู่ทุกวันก็เหมือนเรา save พลาสติกที่ต้องทิ้งเพราะว่าเรากินน้ำเนี่ยกว่า 10,000 ขวด คิดดูนะเราประหยัดพลาสติก 10,000 ชิ้นที่จะประหยัดแบบ ขยะที่จะออกมาจากมือเรานะแล้วก็เครื่องกรองน้ำเราอะออกแบบพิถีพิถันทำให้เข้ากันกับทุกสไตล์การแต่งบ้านแล้วก็ออกแบบเพื่อใช้งานง่ายประหยัดพื้นที่นะแล้วก็หน้าจอแสดงผลใช้งานง่าย
อืม
แสดงอายุการใช้งานของไส้กรองด้วยมีสถานะบอกที่ข้างหน้าหน้าเครื่องแล้วก็จะมีลิงก์กับแอปพลิเคชันด้วย นะแล้วก็จะติดตั้งบนเคาน์เตอร์ก็ได้หรือว่าซ่อนใต้ซิงก์ก็ได้จัดวางท่อได้หลายรูปแบบ จะออกซ้ายออกขวาหรือว่า ซ้ายไปท่อหนึ่งขวาไปท่อหนึ่งก็ได้เหมือนกันนะ ถ้าเป็นเครื่องเดิมก็คือสามารถออกได้แค่แบบทางตูด ฝั่งเดียวข้างหลังฝั่งเดียว อันนี้ก็คือทางเลือกที่เหมาะสมกับทุกบ้านมีหัวต่อเบี่ยงทิศทางที่มาพร้อมกับตัวเครื่องอันนี้คือแถมให้แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะเพิ่มก็ได้อันนี้จะซื้อเพิ่มก็ได้นะว่าแบบจะเอาเป็นก๊อกแบบสวยๆแบบนี้ขึ้นมาอันเดียวเอาไว้เปิดน้ำกรองอย่างเดียวก็ได้อันนี้ซื้อเพิ่มก็ไม่แพง แล้วก็มีอุปกรณ์ติดตั้งผนัง จะติดเป็นตู้ข้างผนังก็สวยก็ทำได้มีอุปกรณ์ให้
อืม
แล้วก็หน้าจอคือไม่ต้องไปกดไม่ต้องไปสัมผัสอะไรนะคะใช้งานง่าย นะแล้วก็ออกแบบมาเพื่อความต้องการของลูกค้ามีสถานะชุดไส้กรองบอกว่าเออสีน้ำเงินก็คือพร้อมใช้งานแล้วเต็มอะไรเงี้ยสีเหลืองก็คือใกล้หมดแล้วนะสีแดงก็คือเปลี่ยนไส้กรองได้ ส่วนแบบหลอด UV ก็คือ10 ปีเธอกว่าจะหมดนะ แล้วก็การเชื่อมต่อWi-Fi ก็คือต่อ <laughs> มันออนไลน์ได้ด้วยเออเนี่ย
มีต่อไฟได้ด้วยเหรอ
เออเนี่ยคือแบบเชื่อมต่อแบบกับมือถือเราได้ค้นหาสัญญาณบลูทูธ ก็มันจะได้บอกว่าแบบอุ้ยไส้กรองถึงระดับนี้แล้วนะ ใกล้หรือยังใช้ไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ พอถึงเวลาที่ไส้กรองหมดอ่ะ
อืม
มันก็ suggest ให้เราสั่ง auto ด้วย ลิงก์กับแอปสั่งมาที่บ้านเลยมันง่ายมากเนี่ยก็ใช้แอปได้เลย Amway Healthy Home สามารถใช้ได้ทั้งเครื่องกรองน้ำแล้วก็เครื่องกรองอากาศ เลิศๆค่ะ
อืม
เนี่ยบอกแบบนี้หมดเลยสถานะแบบโอเคไหมใช้ไปถึงเท่าไหร่แล้วอะไรเงี้ย เนี่ยสั่งซื้อไส้กรองได้เลยทันที มีลงทะเบียนรับประกันอะไรเรียบร้อยให้เลย อัปเดตซอฟต์แวร์อัตโนมัติไม่ต้องไปกดอัปเดตเหมือนโทรศัพท์
เออเลิศไม่ไหว
ลดไม่ไหวค่ะ ไหมเป็นไงถ้าเกิดว่าเราใช้ ระบบ RO ไอ้ที่มันเป็นหลอดเป็นหลอด
อืม
ต้องเอาน้ำทิ้ง 80% แต่ของเราคือ 100% เอาน้ำมากินได้หมดเลย โดยที่ไม่ต้องทิ้งน้ำแร่ธาตุก็ยังมีอยู่
ของเขาอะ
อ๋อใช่ไหมใช่ไหม
อืมของเขามันเป็นสามตัวกรองแบบเนี้ยแต่ว่ามันต้องเปิดน้ำทิ้งก่อน
ใช่
อืม แล้วต้องเปิดให้แบบตะกอนแบบไม่มีแล้วอะถึงจะแบบใช้ได้อะ
อืม ใช่ไหมมันก็แบบมันก็ต้องทิ้งน้ำอ่ะเราก็ต้องจ่ายเงินที่แบบ ไม่จำเป็นต้องจ่ายออกไปด้วยอืม แล้ว
อืม
เนี่ยแล้วก็พวกRO อย่างเงี้ยมันก็ดีตรงที่ว่ามันไม่มีเชื้อไม่มีแบบไข่พยาธิอะไรหรอกแต่ว่า มัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็เอาแร่ธาตุทุกอย่างออกไปด้วย ก็เหมือนกินน้ำกลั่นเออน้ำ RO ก็เหมือนน้ำกลั่น แต่ถ้าเป็นแบบชุดแบบกรองน้ำแบบติดหัวก๊อกอะติดหัวก๊อกหรือว่าเป็นแบบเหยือกที่แบบเทน้ำลงไปแล้วก็กรองน้ำมากินอะไรเงี้ย คือไอ้พวกเนี้ยที่มันเป็นไส้กรองเล็กๆอะ คือกรองสิ่งปนเปื้อนได้กี่อย่างไม่รู้เลย แล้วก็ไม่ทราบวิธีการกำจัดเชื้อจุลินทรีย์ด้วยเพราะว่ามันไม่มีหลอด
อืม
LED อะไรเลยคือคุณจะฆ่าเชื้อยังไง
อืม
แล้วก็ต้องเปลี่ยนไส้กรองทุกๆ3-4 เดือนเพราะว่ามันจะเต็มเร็วมากถ้าเรายิ่งกินน้ำบ่อยนะ แล้วก็น้ำดื่มบรรจุขวดนี้ไม่ต้องพูดถึงเลย เพราะว่ากินแล้วก็ทิ้งเป็นขยะ
อืม
ไม่สะดวกก็ยกเข้าบ้านก็ปวดเอวนะแล้วก็เสียพื้นที่เยอะ
อืม
แล้วก็ไม่อาจระบุสิ่งปนเปื้อนที่ถูกกรองเข้ามาได้ คือรู้แค่ว่าแบบกรองด้วยระบบไหน แต่คือไม่รู้ว่า ปนเปื้อนอะไร แล้วก็แหล่งน้ำที่บรรจุเนี่ยอาจจะไม่ได้มีแร่ธาตุที่จำเป็น แค่เปรียบเทียบกับตัวเก่ากับตัวใหม่อ่ะก็คุ้มละกรองได้เยอะขึ้น ทำอะไรก็เร็วขึ้น นวัตกรรมก็ใหม่
อืม
สิ่งปนเปื้อนใดๆอย่างเงี้ยก็กรองได้ดีขึ้น อันนี้ก็คือเป็นหน้าสรุปเนาะ เนี่ยสะดวกใช้งานนี่ก็คือหน้าตาของเครื่องeSpring แล้วนะจ๊ะ